สวัสดีครับเด็กๆทุกคนพบกับคณิตติดบั๊กกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาทำข้อสอบนะครับของสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยนะครับ เป็นข้อสอบ น่าจะเป็นปี 66 นะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับของระดับประถมนะอันนี้เป็นข้อสอบประถมนะครับย้ำว่าเป็นของประถมนะเรามาดูว่าข้อนี้มันต้องทำยังไงนะครับดูแล้วบางคนเห็นรูปแล้วก็ข้ามเลยนะ จริงๆแล้วไม่ได้ยากขนาดนั้นมาดูครับเขาบอกว่า แท่งไม้นะครับ นะแท่งไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ อันนี้คือแท่งไม้ที่เป็นรูปใหญ่เลยนะครับ นะ ขนาด40นะครับคูณ12คูณ20ถ้าเราดูจากรูป40นี่เป็นความยาว นะครับ12เนี่ยคือความกว้างส่วนสูงคือ20ใช่ไหมลูก นะครับนำมาเจาะครับนำมาเจาะ รูปนะครับมาเจาะเหมือนรูปเลยครับ เขาถามว่าปริมาตรของแท่งไม้รูป สี่เหลี่ยมมุมฉากที่เหลือ หมายความว่า กล่องไม้กล่องนี้เมื่อเจาะเอาออกไปแล้ว นะครับมันเหลือปริมาตรเท่าไหร่เอาส่วนที่เจาะออกไปมันเจาะทะลุเลยนะครับเห็นไหมมีขาวๆตรงนี้แสดงว่ามันเจาะทะลุเลยนะครับ ข้อนี้หลักคิดจริงๆแล้วเราเอาปริมาตร หลักคิดนะ เราจะเอาปริมาตร รูปทรงใหญ่นะครับรูปใหญ่อะรูปทรงรูปใหญ่หรือกล่องใหญ่ นะครับลบกับปริมาตร รูป ทรง เล็กนะครับนี่คือหลักคิดของเรานะครับ เรามาแบ่งกันหาก่อนปริมาตรของรูปทรงใหญ่ คุณครูขอแบ่งครึ่งปั๊บ นะครับพอไหมไม่เป็นไรนะครับ ปริมาตรของรูปทรงใหญ่ครับเราดูก่อนนะครับในรูปนี้บอกมาเรียบร้อยแล้วครับว่าแท่งไม้นี่กว้าง มีขนาด40คูณ12ใช่ไหม คูณกับ20มันก็คือรูปนี้ นะครับรูปใหญ่ๆเนี่ยเรามองรูปใหญ่เลยนะครับคุณครูก็หาเลยว่าปริมาตรของรูปใหญ่เนี่ยมันคืออะไรครับมันคือ40นะครับคูณ12คูณ20นะครับมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ครับลูก เลข0กี่ตัวนะ3ตัวใส่รอไว้2ตัวใส่รอไว้ก่อนนะครับเหลือ4 2 8 8คูณ12ได้96นะครับ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตรนี่เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนนะ ตีกรอบไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ทีนี้มาดูรูปเล็กบ้างรูปเล็กเราต้องหาก่อนนะรูปเล็กเนี่ยเขาไม่ได้บอกขนาดให้เราชัดเจนเขาบอกว่า จากขอบตรงนี้มาถึงขอบตรงนี้นะ มันห่างกัน10นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันทำนองเดียวกันข้างบนนะจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ นะครับจากข้างล่างมาถึงตรงนี้ก็6เหมือนกัน นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ไม่ได้กำหนดเลยคืออะไรครับคือตรงนี้ฮะเด็กๆ ตรงนี้12อ่ะ นะครับแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้บอกเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บังคับเป็น12แน่นอน นะครับนะ ตรงนี้คืออะไรครับความกว้างใช่ไหมความกว้างนะเรารู้ละว่ารูปนี้นะครับกว้างเขาอะนะครับ คุณครูใส่ตัวแรกเลยแล้วกันเนาะกว้างนะเพราะสูตรปริมาตรคือกว้างคูณยาวนะกว้างคือ12ละ ทีนี้มาหายาวสิยาวกับสูงยาวของเราอะคือเส้นนี้ลูกคือเส้นนี้ขอเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกัน มันคือเส้นนี้ เส้นนี้นะเด็กนะทั้งหมดเนี่ยมันคือ40จากขอบตรงนี้ถึงขอบตรงนี้มันคือ40นะครับหรือมองนี่ก็ได้นี่ถึงนี่40แล้วมันหายไปฝั่งเนี้ยหายไป10หายไปตรงนี้อีก10เห็นไหมดูจากตรงนี้นะครับนี่ดูจากตรงนี้ เนี่ยดูจากตรงนี้ นั่นแสดงว่ามันหายไป20อ่ะ ใช่ป่ะมันหายไป20แต่ทั้งหมดมัน40มันก็จะเหลืออยู่แค่20คูณต่อคูณต่อตัวถัดไป ค้างความสูงครับกว้างยาวได้ละ ค้างความสูงความสูงเนี่ยทั้งหมดมัน20นะครับความสูงทั้งหมด20แต่มันถูกหายไปจากตรงนี้ ตรงนี้ก็20นะ หายจากตรงนี้ นี่หายจากตรงนี้ไป6 6แสดงว่ามันหายเท่าไหร่ลูกหายไป12จากทั้งหมด20หายไป12มันก็เหลือแค่8นั่นเอง ทันนะลูกทันนะครับพอ8เสร็จปุ๊บหาปริมาตรของมันนะครับ12คูณ8คูณ20มีเลข0 1ตัวใส่รอไว้ก่อน เห็นไหมลูก นะ12ครับคูณ2 24 24คูณ8เท่าไหร่ลูก ก็ได้ที่19นะครับ20 1,920 ลูกบาศก์ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเช่นเดียวกัน นะครับได้แล้ว นะครับได้2ส่วนที่เราต้องการหรือยังลูก ได้มาแล้วที่เราต้องการเมื่อกี้ว่าเราต้องหาโดยใช้กรอบนี้ นะครับกรอบนี้ ใช่ไหม เราได้แล้วนี่รูปใหญ่ได้แล้วรูปเล็กได้แล้วเพราะนั้นสุดท้ายเราทำไงลูกเราทำไง ขอลบเนี่ยออกก่อนมันเยอะไปอ้อยไม่ได้สิเนาะมันลบ เพราะฉะนั้นนะครับ ปริมาตรของมัน เพราะฉะนั้นนะครับปริมาตรที่เหลือครับลูก ที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็คือเราเอา 9,600 ลบกับ 1920 นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกขยับไปนิดนึง กับเท่าไหร่ครับลูก 9,600 ลบกับ 1920 เหลือที่ 7,680 นั่นเองครับท่านมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนในการหาคำตอบนะครับดูเหมือนจะยากนะแต่ว่าพอทำปุ๊บมันไม่ได้ยากเลยนะครับ นี่นะครับเด็กๆเอาไปลองนะข้อสอบแบบนี้ออกข้อสอบบ่อยนะครับเจอบ่อยมากๆเลยในระดับเรื่องของการสอบแข่งขันของข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์นะครับมันเอาไปฝึกนะครับมองจุดสำคัญของข้อนี้คือมองให้ออกตรงนี้ นะครับเห็นไหมมอง ความยาวแต่ละด้านหาความยาวแต่ละด้านให้ออก นะว่าสุดท้ายมันเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะรูปใหญ่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับปัญหาอยู่ที่รูปเล็กครับเด็กๆครับโอเคครับข้อนี้ก็เป็นแนวทางให้กับเด็กๆเอาไปฝึกกันต่อนะครับสวัสดีครับ